สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HTZ Studio นี้เช่นเคยนะครับในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวของกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะมารีวิวอยู่ข้างหลังของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวเก้าอี้เพื่อสุขภาพจากทาง Workscape นะครับชื่อรุ่นว่า Prato นะครับรหัสเป็นตัว EM-209E นั่นเองสำหรับเจ้าตัวเก้าอี้เพื่อสุขภาพตัวนี้นะครับราคานี่บอกได้เลยว่าดีแน่นอนเลยนะตัวนี้ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเก้าอี้เพื่อสุขภาพราคา 5,000 เป็นยังไงโอเคผมเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาเนาะงั้นเดี๋ยวเราไป unbox แล้วก็มาประกอบกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันซิว่าตัวเก้าอี้เป็นยังไงไปกันเลยอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวกล่องเขียนว่า Workscape นี่ Singular แล้วก็เป็นตัวของ workscape.co.th นะครับสำหรับตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Product เป็นตัว Office Chair นะรหัสเป็นตัว EM-209E นะครับสีที่ผมได้เป็นสี Black นะก็ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาผมมาแกะกันข้างในกล่องก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมทีละชิ้นเลยนะเป็นส่วนของที่วางแขนนะครับที่รองคอเป็นส่วนเป็นฐานตัวเบาะนี่ผมว่านุ่มเลยนะเนี่ยกดเข้าไปคือแบบนุ่มเลยนะครับอันนี้เป็นตัวฐานนะครับของตัวเก้าอี้ที่ใช้ยึดระหว่างตัวเบาะกับตัวโชคนะตัวนี้ครับเป็นตัวพนักพิงยืดหยุ่นและอย่างสุดท้ายก็เป็นกล่องนี้ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นตัวโชคชุดล้อแล้วก็เป็นน็อตต่างๆของตัวเก้าอี้และอย่างสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวคู่มือการประกอบหมดแล้วนะครับของที่อยู่ภายในกล่องนี้อันนี้นะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนของเจ้าตัวเก้าอี้ Prato หรือว่าตัว EM-209E นั่นเองนะครับตัวพนักพิงนะครับมีเบาะรองนั่งมีที่รองคอนะครับมีตัวฐานตัวโชคน็อตล้อที่วางมือนะครับแล้วก็ตัวฐานนี้ผมว่าแข็งแรงเลยแหละงานของตัวฐานนี่ก็คือแบบดีเลยตัวพนักพิงนะครับเป็นผ้ามีความยืดหยุ่นได้ส่วนตัวเบาะนี่ผมว่านุ่มเลยโอเคผมงั้นเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นน็อตทั้งหมดของตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับอันนี้ผมมาให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าตัวไหนใช้กับตรงไหนเนาะผมคิดว่าตรงส่วนฐานตรงเนี้ยที่ใช้ยึด4จุดนะครับจะใช้น็อตตัวนี้ส่วนตัวเล็กนะครับจะใช้มายึดตรงส่วนนี้นะครับที่เป็นตัวส่วนของพนักพิงส่วน6ตัวตรงนี้นะครับใช้ยึดตัวที่วางแขนและ2ตัวนี้ผมคิดว่าไว้สำหรับตรงนี้ที่เป็นส่วนของที่รองคอนะครับสำหรับน็อตก็เป็นประมาณนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเราลองไปประกอบดูนะครับมาผมเดี๋ยวเรามาประกอบส่วนแรกกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นส่วนของฐานนะเอาฐานมานะครับแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวขอดูคู่มือกันนะครับโอเคครับผมแล้วก็ใช้เป็นตัวน็อตเบอร์นี้นะครับ สำหรับตัวฐานนะครับ เป็นการยึดแบบ 4 จุด เราก็ใส่น็อตไปทั้งหมด 4 ช่องด้วยกัน แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ โอเคครับผม อันนี้เราก็ประกอบตัวน็อตของตัวฐานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาประกอบอันนี้กันดีกว่า นี่เป็นตัวนี้ใส่ล้อกันนะครับ มีทั้งหมด 5 ล้อด้วยกัน ก็จับกดใส่ไปเลย เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงส่วนนี้ ตัวล้อเนี่ยผมว่าลื่นเลยนะ แล้วเราก็จะใส่ตัวโช้คกันนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้มาใส่โช้ค แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบตรงที่วางแขนกันก่อนดีกว่า เอามาใส่นะครับ หลังจากนั้นเราจะประกอบตรงที่วางแขนกัน อย่างนี้ เราก็ใส่น็อตให้ตรง หลังจากนั้นเริ่มขันนะครับ ให้มันแน่นๆเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของที่วางมือ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ เอาตัวฐานมาประกอบกับตัวที่มีล้ออันนี้ ใส่เข้าไปตรงโช้คเลยนะครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็กด เรียบร้อยครับ ตรงส่วนที่เป็นส่วนฐาน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะประกอบตัวของพนักพิงกับฐาน ก็เอาตัวพนักพิงมาใส่นะครับ แล้วตัวพนักพิงนี้ผมว่ามีน้ำหนักที่เบานะ แล้วตัวผ้าก็มีความยืดหยุ่นนะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาน็อตมายึดก่อนว่าให้เป็นหลักไว้ก่อน ใส่ไว้อย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ขันให้แน่น ตอนสุดท้ายก็จะเป็นการประกอบตัวของที่รองคอนะครับ ก็ใส่ไป ใส่น็อตอย่างนี้ แล้วก็มาประกอบใส่ สำหรับเก้าอี้ Prato นะครับ เวลาเรานั่งอ่ะ มันจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมปรับให้เข้ากับตัวของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการนั่งนี่ก็คือแบบสบายเลยนะ คืออันนี้นะครับผมได้ปรับฟังก์ชันต่างๆ ให้เข้ากับตัวของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของที่วางแขนนะครับ รวมถึงที่รองคอแล้วก็ที่รองหลังนะ คือเจ้าตัวเก้าอี้ตัวนี้เราสามารถปรับได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระดับความสูงต่ำนะครับ ของเจ้าตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับนี่ รวมถึงเอนนอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ปรับระดับของตัวเบาะก็ได้นะ เราอยากจะให้เบาะห่างออกมานะครับ เราก็สามารถปรับได้ เห็นไหมครับ ตัวสเปซตรงนี้จะเพิ่มขึ้น แล้วเราก็สามารถกลับไปได้เหมือนเดิม นี่ สามารถปรับตรงส่วนของที่วางแขนก็ได้นะครับ รวมถึงที่รองคอแล้วก็ที่รองหลัง โอเคผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูการปรับแบบละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย ในส่วนของที่รองคอนะครับ เราสามารถปรับระดับ ขององศาได้โดยการที่เลื่อนตรงนี้นะครับ จับบิดเลื่อนได้เลย เห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ เราสามารถกดนะครับ นี่ แล้วมันจะเป็นการเพิ่มความสูงของที่รองคอของเราได้ หรือว่าลงไปอีกหน่อยก็ได้ แล้วก็ปรับองศา ให้เข้ากับเรา ที่วางแขนนะครับ เราสามารถปรับตัวองศาของการวางแขนได้นะ โดยการบิดงออย่างนี้นะครับ บิดงอได้ 3 ระดับด้วยกัน ประมาณนี้ และยังไม่พอนะครับ เราสามารถมาปรับระยะของการวางแขนได้นะครับ สมมติว่าผมอยากจะให้การวางแขนนะมันเลื่อนขึ้นมาหน่อยอย่างนี้ หรือว่าอยากจะให้มันลงไปนะครับ เราก็สามารถมาขยับได้นี่ เห็นปุ่มสีขาวไหมครับ ปุ่มสีขาวตัวนี้เราใช้ในการปรับความสูงของการวางแขนนะ เนี่ยเรากดขึ้นไปนะครับ มันสามารถเลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนลงได้ เป็นระดับความสูงของการวางแขน ซึ่งผมปรับไว้ประมาณนี้ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าระดับไหนที่เราสบายก็ลองมาปรับกันได้ ปรับได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างหลังของตัวเก้าอี้จะมีปุ่มให้เราเล่นอยู่1ปุ่มด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดเรากดตรงปุ่มนี้นะครับ จะเป็นการเพิ่มความสูงของพนักพิง ส่วนตัวที่เป็นตัวบิดตัวนี้นะครับ จะเป็นการปรับในเรื่องของที่รองหลัง ปุ่มนี้นะครับ เราสามารถมาหมุนได้ เพื่อเป็นการปรับระดับให้เหมาะสมกับหลังของเรานะครับ จะมีการเลื่อนเข้าเลื่อนออก ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ว่าอยากจะให้ตรงนี้ต่ำหรือว่าสูงนะ เป็นการสไลด์ออกมา แล้วก็ กดลงไป ประมาณนี้สำหรับที่รองหลังสำหรับตัวเก้าอี้เราสามารถปรับระดับขึ้นลงความสูงได้นะครับ โดยการกดไปที่ปุ่มตรงนี้ กดลงนะครับ อย่างนี้นะ เราสามารถปรับเอนนอนได้นะครับ โดยการดึงคันโยกออกมาอย่างนี้ เป็นการคลายล็อกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถเอนนอนได้เลย ถ้าเกิดเราจะล็อกคืนนะครับ เราก็กดเข้าไป อย่างนี้ ก็สบายเลยนะ เก้าอี้ตัวนี้นะครับ นุ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่น ถ้าเกิดเราต้องการให้มันกลับไปนะครับ ง่ายๆเลย เราก็ไปดึงตัวล็อก เพื่อเป็นการปลดล็อกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็โน้มตัวลงไปนะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ให้มีเสียงดังแกรกนะครับ แล้วมันจะเป็นการคลายล็อกแล้วก็เด้งกลับมาเหมือนเดิม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปล็อกตรงคันโยก เรียบร้อยนะครับผมสามารถมาปรับระยะห่างระหว่างตัวเบาะกับตัวพนักพิงได้นะครับ โดยการกดสลักข้างล่างนี้ กดเสร็จนะครับ เราก็สามารถดึงยืดออกมาได้เลย เห็นไหมครับ มันจะมีระยะสเปซที่เพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดเราต้องการให้มันกลับไปนะครับ เราก็กดตรงสลักที่เดิม ก็จะเด้งกลับไปนะครับ สามารถมาปรับระดับกันได้ หลังจากที่ผมได้ทดลองนั่งเจ้าตัวเก้าอี้ Prato EM-209E ตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบนั่งสบายนะครับ ตัวเบาะมีความนุ่ม แล้วก็ตัวพนักพิงอะไรต่างๆนะครับ เป็นผ้าที่แบบมีความยืดหยุ่นนะครับ บวกกับมีแผ่นที่เป็นแผ่นรองหลังนะครับ เวลาเรานั่งไปมันมีการรองรับตัวหลังของเราด้วยนะครับทำให้รู้สึกแบบนั่งสบายยิ่งขึ้นนะ ซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นข้อแตกต่างระหว่างเก้าอี้เพื่อสุขภาพกับเก้าอี้เกมมิ่งนะครับ ซึ่งตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับเป็นเก้าอี้ที่ออกแบบมาเพื่อคนที่สูง 170 เซนติเมตรขึ้นไปนะ คือตัวเก้าอี้มันสามารถปรับความสูงได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดผมดึงตรงนี้ยืดขึ้นไปนะครับ มันจะสามารถ สูงขึ้นได้อีกนะครับ รวมถึงข้างหลังด้วยที่เป็นตัวรองหลังนะครับ เราสามารถดึงขึ้นไปได้นี่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดใครที่สูง 170 ขึ้นไปนะครับ ตัวเก้าอี้ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ถ้าเกิดถามนะครับว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับการใช้งานทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไปทำงานนะครับ แบบนั่งทำงานทั้งวัน หรือว่าเอาไปนั่งเล่นเกมตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาด้านการปวดหลัง หรือว่ารู้สึกว่านั่งไม่สบายก็ลองมาเปลี่ยนมาใช้เก้าอี้แบบนี้ก็ได้นะครับผม ราคาของเก้าอี้ Prato ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 7,280 บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเขามีการจัดโปรโมชั่นอยู่นะ อยู่ที่ 5,460 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจเก้าอี้เพื่อสุขภาพในงบประมาณ 5,000 อ่ะ ตัวนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์เลย โอเคผมก็สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะครับ ก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า